อีเสียศูนย์ก็เลยบอกว่ากูทะเลาะกับน้าต่าย กูทะเลาะกับน้าแต่ แล้วทะเลาะกันเรื่องอะไร ทะเลาะกันเรื่องเลี้ยงหนู ทะเลาะกันเรื่องเลี้ยงด้วง ส่วนพ่อพระเอกกกอกหน้าตอนนั้นเจ้าหน้าที่เขาไม่สนใจเลยเพราะมึงสนิทกัน มึงไม่ได้ทะเลาะกันเลยเพราะมึงอยู่ฝั่งเดียวกัน เจ้าหน้าที่ตำรวจก็สอบน้าต่ายแล้วก็น้าเสริมแล้วก็ก๋วยเจ๋งชิบหาย เพราะมึงบอกว่ามึงทะเลาะกับน้าต่าย กับน้าเสริม ถามไปถามมาถามมาถามไปน้าต่ายก็มีคนยืนยันไทม์ไลน์ตัวเองว่าวันนั้นไปเกี่ยวหญ้าให้กับวัว เวลาเท่าไหร่อะไรยังไงมีพยาน ทำไมน้าต่ายโดนหนักเพราะเด็กมันหายอยู่บ้านน้าต่ายแล้วก็มีปากมีเสียงทะเลาะกันกับน้าต่ายกับอีเสียศูนย์ ต่อมาความซวยของใครรู้ไหมความซวยของน้าแต่ น้าแต่เคยทะเลาะเบาะแว้งกับเรื่องหนูกับอีเสียศูนย์โกงหนูนั่นนี่ก็ว่ากันไป แล้วก็มาทะเลาะกันล่าสุดตอนเรื่องเลี้ยงด้วง เจ้าหน้าที่ตำรวจก็มา10-20 คันก็มา แล้วมาดูคอกหนู มาถาม ถ้าเป็นคนอื่นนี่งงชิบหาย มันอะไรยังไงไม่เข้าใจ นะแต่ก็โดนสอบแบบระเบิดเถิดเทิงแบบมาราธอนน่ะ สอบอยู่ที่สวนยางเด็กเสิร์ฟกาแฟคือใครรู้ไหมตำรวจมาเสิร์ฟกาแฟมึงพูดไปกูก็หิวข้าวอยู่นะกูหิวข้าวอยู่นะน้าแต่ก็หิวข้าวอยู่นะ แต่ตำรวจก็มาเสิร์ฟกาแฟไม่อยากกินกาแฟอยากกินข้าว กูหิวข้าวไหมสอบโดนไหมสู 3-4 ชั่วโมงไหมกูหิวข้าวไหมไม่อยากกินกาแฟไม่ได้อยากกินกาแฟ แล้วทีนี้ครับพี่น้องเอ๋ย สอบก็สอบตั้งแต่แบบ รอบแรกเนี่ยปาไปเกือบ3 ชั่วโมงรอบสอง2 ชั่วโมง รอบแรกสวนยางรอบที่สองอยู่ที่โรงสี ทีนี้เนี่ย สิ่งที่ ทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนไป ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเปลี่ยนไป คืออะไรรู้ไหม ปัญหาทุกอย่างที่มันเป๋และก็มันเพี้ยนแล้วมันก็ เบี้ยวไปเรื่อยคืออะไรรู้ไหม สิ่งที่มันเกิดมหกรรมแห่งความงง ว่าเส้นผม30 กว่าเส้นนะแต่จำไม่ได้ว่าเส้น36 เส้นหรือ39 36 เส้นประมาณนี้ ที่มันไปโดนมันสับ ไม่รู้ว่าเอากรรไกรตัดหรือเอามีดฟันลงพื้น อยู่บนภูเหล็กไฟน่ะ มันคืออะไร จากนั้น เจ้าหน้าที่เขาก็เลยมาหาน้าแตอยู่ที่นา แล้วก็เปิดภาพนั้นให้ผมดู แล้วก็ถาม ว่า มันคืออะไร เขาถามว่ามันคืออะไร ตัดเส้นผมไปทำอะไรยังไง ตัดเส้นผมไปทำอะไรยังไงคืออะไรเนี่ยมันคืออะไรมันเพราะอะไร แล้วเขาก็ มาถามผมทำไมต้องมาถามน้าแต่เพราะน้าแต่บวชมา10 กว่าปีจะไม่รู้เรื่องนี้สักแอะเลยเหรอ ว่ามีความรู้เรื่องพวกนี้พอรู้บ้าง คนที่ฟังอยู่ใจร่มๆนะ คนอยู่ในครอบครัวเนี่ย คนที่ มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่อง ไสยศาสตร์หรือไม่ไสยศาสตร์เนี่ยมีกี่คน น้าต่ายนี่ธรรมดาน้าต่ายก็บ้านๆไม่มีอะไรหรอก เพราะเขาก็กรีดยาง ไม่ได้มา งมงายเรื่องอะไรพวกนี้หรอก ส่วนน้องฝนก็ไม่ น้องฝนก็ทำงาน ส่วนพ่อพระเอกและแม่นางเอกกกอก เขาก็เป็นคนชอบซื้อหวย มักซื้อหวยได้มักซื้อเลขดี แต่คนที่ปฏิเสธ อย่างชัดถ้อยชัดคำว่ากูไม่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์ กูไม่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์เลยกูพูดตรงๆคือ กูไม่เชื่อกูไม่เชื่อ อีเสียศูนย์ไม่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์ผมไม่เข้าใจว่า ทำไมมึงต้องพูดเสียงแข็งทุกครั้ง มึงต้องพูดเสียงแข็งทุกครั้งเวลาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์ มึงบอกว่าไปปักธูปตามหาลูกมึงมึงก็บอกว่าทำไปงั้นๆแหละไม่อยากจะขัดคนอื่นไม่อยากจะขัดใจเขา คนที่เขาแนะนำ มึงพูดมาได้อย่างไร หลายๆคนเขาบอกว่า นี่มันเป็นเคราะห์เป็นกรรมเป็นเวรที่เกิดขึ้นอยู่กับครอบครัวคุณนะ ชาวบ้านเขาก็บอกอย่างนั้น มันเป็นเคราะห์มันเป็นกรรมคุณควรที่จะห่มขาวถือศีลแปดสัก7 วัน 8 วันได้ไหม คนอยู่ในครอบครัวก็อยากจะให้ทำกลัวว่าเป็นเคราะห์เป็นกรรมเวรมึงก็บอกว่ากูไม่เชื่อกูไม่ทำ กูไม่ทำ เพราะมึงไม่เชื่อหรือไม่อะไรไม่รู้ แล้วเรื่องนี้ก็ เงียบไป เรื่องไอ้ตัดเส้นผม30 กว่าเส้นเนี่ยก็เงียบไป ไม่ใช่ครับ นะคุณนิตยา ผมอ่านเอกสาร คุณพิมพ์ว่าอะไรนะ คุณหมอตัดเส้นผมเอาไปตรวจ ก็เส้นผมมันหล่นอยู่บนภูเหล็กไฟ คุณไม่เห็นภาพหรอ มันคนละเรื่องนะ อยู่ในส่วนเรื่องเล่านิทานเนี่ยผมเล่าไว้แค่นี้นะ ทุกคนพอจะเข้าใจเรื่องแรงจูงใจ ที่เด็กคนหนึ่งก็ต้องตาย คุณเห็นความรักความห่วงใยกับเด็กคนหนึ่งที่แม่มอบให้ไหม ความรักความห่วงใยที่แม่คนหนึ่งมอบให้กับลูกไหม ทุกคนก็ต้องคิดว่า เฮ้ย ลูกที่มึงอุ้มท้องมา9 เดือน มึงเบ่งออกมาจากช่องคลอด มึงต้องรักเพราะมึงเจ็บมึงปวด มึงเจ็บมึงปวด แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบันนี้คืออะไร สิ่งที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบันนี้ กับการโกหกปิ้นป้อนการล่อนตอแหลกับการแถ นั่นคือมหกรรมการแถล้วนๆ อะไรที่เป็นผลประโยชน์กูเก็บทุกดอก อะไรที่มันเป็นผลเสียกูไม่รู้ไม่ชี้ คนที่เข้าไปหาอีเสียศูนย์ ไม่จำเป็นต้องอธิบายว่าคุณเจออะไร ไม่จำเป็นต้องอธิบายว่าคุณรู้สึกอย่างไร ผมจะมาพูดให้ตายแค่ไหนคนพวกคุณก็ไม่ซาบซึ้งแก่ใจว่าคุณเจอเหมือนผมหรือยัง คุณเจอเหมือนผมหรือยัง คุณรู้สึกหรือยังว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ย มันไม่ได้มาเสกสรรปั้นแต่งหาเลยเลย มันคือความรู้สึกล้วนๆ มันคือความจริงล้วนๆ เฮ้ยอ่ะ คนหนึ่งที่เคยเข้าไป คนที่อยู่ที่ร้อยเกินเนี่ย คนที่อยู่101เนี่ย บุ๋มน้อยเนี่ย ผมถามหน่อยดิว่า ผมไม่ได้ไปคะยั้นคะยอให้เขาออกมาพูดแทนผม หรือออกมาพูดถึงเรื่องอีเสียศูนย์เนี่ยไม่ แต่เขาพูดออกมาจากความรู้สึกที่เขาเจอมา เจ็บแสบถึงทรวงหรือยัง ถ้าเขาเจ็บแสบถึงทรวงแล้วเขาก็ออกมาพูดในความรู้สึกของเขาที่เขาเจอมา